ไปตามหาพี่ออมเล็ตดีกว่า กลัวเหรอเฌอเบ็ทกลัวผีเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกลูก
หาพี่เอา
ไปไปเดินตามหาพี่ออมเล็ตกัน
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY วันนี้เราจะไปดูผีที่ซีคอนบางแคนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะเฌอเบ็ทเวลาเจอผีทำไงคะ เอ๊น่ากลัวจังเลย มีลูกอมด้วยเหรอ ไหน ให้น้องเฌอเบ็ททำอีกรอบนึงได้ไหมพี่ออมเล็ตอ่ะเฌอเบ็ท เออ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเจอผีน้องเฌอเบ็ทจะทำแบบนี้ไหมพี่ออมเล็ตทำยังไงคะ เอ้ยน่ากลัวน่ากลัว เออ นี่นี่นี่เป็นไงดู
ทำตามพี่อเม
แล้วกลัวผีไหม กลัวผีไหม ถ้าไป
กลัว
ถ้าไปเจอผีแล้วเฌอเบ็ทต้องทำท่านี้ให้แม่อูดูนะ
เอาสมมติพี่เป็นผี
<laughs> อ่ะเฌอเบ็ทสมมติว่าพี่ออมเล็ตเป็นผีอะ
ไม่ได้เป็นผี
ไม่ ถ้าพี่ออมเล็ตเป็นผีเฌอเบ็ทต้องทำท่าไหนลูก เนี่ยอ่ะหลอกพี่ออมเล็ตก่อนหลอกให้ดูก่อน <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะออมเล็ตเฌอเบ็ทบ๊ายบาย
เอาออเดอร์ไปด้วยค่ะ
อ้าวก็ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ซีคอนนะคะ แล้วแล้วตอนนี้นะคะ แม่อูก็ถึงที่ซีคอนบางแคแล้วนะคะ แล้วก็จะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปไหนออมเล็ต
ไปแต่งหน้า
ไปแต่งหน้าผีนะคะ อุ้ยนี่ใครเนี่ย พ่อเอ็ม เฌอเบ็ท พ่อเอ็ม <laughs> ทำไมทำอะไรน่ากลัวขนาดนี้ เดี๋ยวเราพา พ่อเอ็มไปแต่งหน้ากันดีกว่าลูกไปเร็วไป โอ้ <laughs> เห็นผีไหมเฌอเบ็ทเห็นผีแล้วทำไงลูก เฌอเบ็ทเห็นผีแล้วทำไง เอ๊ <laughs> ใส่พี่เขาหน่อย เอ๊ <laughs> แอบกลัวเล็กน้อยแอบกลัวเล็กน้อย ไปไปแต่งหน้ากันลูกป่ะ นี่ออมเล็ตก็กำลังแต่งหน้านะคะ เลือกที่เขาเอ้ย รูปที่เขาเลือกอันไหนนะพ่อเอ็ม
อันนี้อันนี้
ลายนี้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะพ่อเอ็ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าออมเล็ตแต่งออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะ สวยไหม ล้างออกไหมเนี่ย <laughs> นี่แอบดูออมเล็ตกันนะคะ
จริงๆแล้ว ไม่ผมสลับเสื้อแล้ว
เฌอเบ็ทนะคะพ่อเอ็มเขาไม่ยอมไปแต่งหน้าผีกับพี่ออมเล็ตนะ แต่เฌอเบ็ทไม่ยอมเลือกแม่อูก็เลย นี่ เอาเททูนะคะมาติดที่แก้มให้เขา
เอานี่แหละเท่กว่า
เอาอันนี้อันเดียวเอาอันเดียว
เอาสองอันเลย อ่าเดี๋ยวอันไหนเอาไหนเอาไหนเอาไหน
อันเดียวก็อันเดียวอ่ะ เอาไหนคะ
โอเคอ่าแม่รู้จัดการหน่อย
โอเค อ่ามาพ่อเอ็ม ขอน้ำหน่อยค่ะ
ต้องแกะก่อนไหมต้องฉีกก่อนไหม
เฌอเบ็ท ฉีกก่อนเลยค่ะพ่อเอ็ม เอาแก้มไหนดีคะ เอาแก้มข้างไหนลูก
ไม่อยู่มาเดียวที่หนู
เออ ได้มามาเลือกให้นะ
มาเพื่อ เก้าสิบสิบเอ็ สิบสอง
ดูด
สวยสวยิสวยสวย
โอ้ยนี่นะ
อ้าวลูกกระโดดจับมา
ไปดูกระจกที่ไหนอ่ะ
อยากดูกระจกเหรอได้เลย
อ้าวไม่เอาเลย
ไปไปไปยืนก่อน
ไม่เอาพี่ยอม
ไปเห็นไหมดูเพื่อนยังยืนเลยลูก โอเคโอเคดูพี่ออมเล็ตโอเค
กลัวกลัว
กลัวเนาะพ่อเอ็ม
อ่อนอ่อน
ไปตามหาพี่ออมเล็ตดีกว่า กลัวเหรอเฌอเบ็ทกลัวผีเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกลูก
หาพี่เอาเลย
ไปไปเดินตามหาพี่ออมเล็ตกัน ตอนนี้พี่ออมเล็ตไปถ่ายคลิปกับอาโอนะคะเดี๋ยวเราไปเดินหานะคะ นี่นะเป็นไงบ้าง
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ เฟลเหรอ พี่ออมเล็ตก็ แต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วเขาไม่มั่นใจนะแล้วเขาก็ไปลบตรงนี้ออกนะคะเพื่อน
น้องเลยอยากไปบ้านประตูแดง
ๆออมเล็ตก็ไม่มีความมั่นใจนะเขาบอกว่าไม่สวยเขาบอกว่าแต่งออกมาเหมือนน่าจะเหมือนนางฟ้าดูออมเล็ตดูดูพี่เขาก็ต้องแต่งแบบนี้เห็นไหมไปยืนกับพี่ๆหน่อยเร็วไปหลอกพี่เขาก่อนเร็ว ไปทำท่าหลอกพี่ผีสองตัวนี้ได้ไหม
ถ้าถ้าถ้าเลยทำหลอกได้แล้วต้องพาเลยเป็นประตูแดง
โอเคได้ออมเล็ตไปหลอกผีพี่เขาก่อนเร็ว ไปนี่สองสองตนเนี้ยลูก ขอโทษค่ะ ไปหลอกผีพี่เขาก่อนเร็ว <laughs> ไปหลอกผีเขาก่อนลูกเร็ว ไปใกล้ๆเดี๋ยวลูกไปใกล้ๆไปหลอกผีเขาใกล้ๆหน่อยได้ไหม เออออมเล็ตทำภารกิจให้เรียบร้อยไปไปหลอกพี่เขาดู
ต้องพาไปนะ
ใช่พี่เขารอแล้วเร็วๆลูก ไป เดี๋ยวดู <laughs> ดูดิพี่เขายังไม่กลัวเลยอ่ะลูกทำไงพี่เขากลัวลูก <laughs> พี่เขายังไม่รู้สึกกลัวเลยนะ ไม่ใช่ <laughs> พี่เขาก็เป็นคนเหมือนกันลูกไปหลอกผีพี่เขาก่อนเร็วใช่ไหมจัดการเอ ตอนนี้นะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาไปหลอกผีไม่ได้นะเดี๋ยวแม่อูกับ แม่อูจะให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทหลอกกันเองนะซึ่งต้องไปอยู่ที่ศาลตรงนี้นะไป ไปหลอกกันเองนะ อ่าไปหลอกกันเองไปนี่นะ ศาลตรงนี้นะออมเล็ตไปนั่งกินไปไปนั่งกินอาหารก่อนลูก หาอะไรกินพ่อเอ็ม กินของเขาไม่ได้นะ
เฮ้ยแม่โอ้แม่โอ้แม่โอ้
อุ้ยหมดไป
ออมเล็ตออมเล็ตออมเล็ต
มีน้ำด้วย
จำจำได้
ขอขอหรือยังพ่อเอ็มยังออมเล็ตขอเขาหรือยัง ออมเล็ตขอเขาด้วยนะ ก่อนจะกินอะไรฟรีๆต้องขอเขาด้วยนะลูก เป็นไงบ้าง คืนนี้นะพ่อเอ็มระวังนะ กินโดยไม่ได้รับอนุญาตระวังนะพ่อเอ็ม ขโมยตังค์เขาอีกออมเล็ตดูอ้า ผี ผีหลอก <laughs> อาโอแกล้งนะคะอาโอแกล้งนะคะพ่อเอ็ม กินน้ำจริงหรือว่าของพ่อเอ็ม
ของพ่อเอ็ม
ของพ่อเอ็มเองใช่ไหมเออ ทำอะไรพ่อเอ็ม นี่นะคะ ก็มีอาหารมากมายเลยนะ
ปิ้งหมูปิ้ง
ออมเล็ต ไปหลอกผีเร็วเร็วเดินไปหลอกผีพี่เขาก่อนเร็วจัดการพี่เขาก่อนเร็ว จัดการได้ไหม ไม่ได้หรอกลัวเหรอ เออดูน้องเฌอเบ็ททำได้ด้วยเก่งมากลูก โอเคขอบคุณค่ะ เอ๊ น่ากลัวจังเลยคนนี้ก็น่ากลัวจังเลย เล็บยาวด้วยโอเคมาปิดคลิปก่อนเร็วสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
มาไปเล่นสนามลูกบอลด้วยสิ